สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงวันนี้โอ้ย เนาะ พบกับเจ๊แดง ทางช่องเจ๊แดงนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ว่าจิโทรหาแม่สาว รับบ่เนาะแม่สาว สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
โอ้ยแม่ไปทางใดเนาะ
โอ้ยว่าสิเขาอุดร
บ่ว่างบ่ค่ะ
เป็นยังล่ะจ้ะ
โอ้ยกับโทรมาเอาหวยเนาะ มาโทรมา
เออใกล้มือก็เดี๋ยวฉันสิโทรไปให้ดอก
ฮะ ใกล้มือก่อนบ่ค่ะ
จ้ะ เขาว่าหนึ่งบนหนึ่งล่าง
จ้ะ อ้าวหนึ่งบนหนึ่งล่างบ่
จ้ะ
อ้าว
ประกันเลยเขาว่า
รับประกันเลยมันบ่หนึ่งบนหนึ่งล่าง
จ้ะจ้ะ
หนึ่งหนึ่งทนแล้วล่างน่ะฮ่า ปูทุ
อัน
ปูทุดง
เขาก็ว่ามันดับว่ะหนึ่งหนึ่งก็ได้
บอกปูทุดงเพิ่งให้มา สิเป็นหนึ่งหยังแต่หนึ่งเก้าก็ออกไปละ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยหนึ่งหยังเนาะหาหนึ่งหาหนึ่งคือพอแล้ว
หนึ่งบนหนึ่งล่าง
บอก
จ้ะ
มันมีหาหนึ่งที่เรียกเขาฟอร์มเนาะกับสามหนึ่งเท่านั้นเด็
จ้ะ
สามหนึ่ง หวยคุณกัญญา สามหนึ่งหนึ่งสาม กับหนึ่งหาหาหนึ่งบอกแม่
จ้ะ
แต่งตัวอยู่บอกคือจ้าจ้าจ้า
<laughs>
หรือสิขึ้นรถยากอยู่เนาะ
บ่ล่ะนั่งอยู่ห่ม
เอานั่งท่าไผบัดนี้
อันให้เขาไปเอาไข่เค็มมาให้
โอ้รอเขาอยู่มันบ่
จ้า
คันคันหนึ่งหา คันว่ามาหนึ่งกะ จะมี หาหนึ่งกับสามหนึ่งเท่านั้นของคุณกัญญาเนาะ
จ้ะ
อืมเออข้างบนมีหนึ่งเจ็ดตัวเดียว ข้างบนมีสามมีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งเจ็ดตัวเดียว ข้างล่างนี่ก็ห้าหนึ่งสามหนึ่ง เอาหวยแม่ที่เฮ็ดได้นั่นแม่
อัน เจ็ดห้าห้าแม่ก็อันสี่แปดแม่
เอ้าสั่งว่าแท้ เจ็ดห้าห้า
เออก็ชื่อกลับขึ้นจังสี่ห้าห้าเจ็ดจังสี่ล่ะ
เจ็ดห้าห้าซื้อไปเลยเด้เจ็ดห้าห้านี่ เจ็ดห้าห้ากับอีหยังเหรอคะแม่ฮะ
สี่แปดจ้ะ
สี่แปดเนาะ สี่แปดอ๋อ
ไปถามอีนางหนึ่งอยู่ อันนี้แม่นบ่บ่ผิดจักงวดบ่เบิ่งมันงวดที่เอาแท้ๆมันสิผิดบ่ จะเอามาใส่กับหนึ่ง
บ่ทันได้ได้บ่
บ่จ้ะ
อืมหนึ่งบนหนึ่งล่างเนาะ
ใกล้ใกล้มือพุ่นละ
หนึ่ง บนหนึ่งล่าง ไก่มือจังสิให้เนาะเอาคนนั้นเนาะมาจับใส่คู่กันเนาะ
จ้าจ้ะ
เจ้าของแม่ได้เจ็ดห้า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 เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ๊แดงก็ซื้อไว้แล้วเด้
จ้ะ
ซื้อห้าเจ็ดห้า
สี่แปดซื้อบ่ล่ะสี่แปดแปดสี่
ยังบ่ทันซื้อแล้วอุ้ยเลขดับ
ซื้อบน
ว่าของสูตรเจ๊แดงดับแปดเด้
ฮะ ซื้อบนล่าง
แม่น หนึ่งเก้า กับงวดก่อนออกหนึ่งเก้ากับอีหยัง กับเป็น
ห้าแปดจะไปซื้อได้น่ะนับได้น่ะเบิ่งเบิ่งบ่สูตรเฮ็ดอะสูตรบอกบอกกันแหม
ห้าแปดดับบ่
ได้ได้เฮ็ดเบิ่งบ่
อ้าวมันมันลืมแล้วบ่เฮ็ดไว้ไสน้อ
อือฮะ
เฮ็ดจั่งใดแม่เฮ็ดจั่งใดบอกดู
อัน ตั้งตั้งท้ายมันไว้สองสองนี่
อ๋อสองสองนี่เอาตั้งท้าย
จ้ะแต่บัดบัดนี้ก็ตั้งลงมาทางขวามือเฮานี่ไล่ลงมาก็สองแล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
สาม อ๋อ
ได้เฮ็ดได้สิบโตแล้วก็เกี่ยวกับขึ้นสร้างซ้ายขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นทั้งเทิง
อ๋ออ๋อมันลืมไปตัวคันบ่ทวนนั่นน่ะ
เออ
ตั้งตั้ง
แม่นอยู่แม่นอยู่ได้เจแดงเฮ็ดมาตั้งแต่
โอ้ ตั้ง
ได้ลูกบดลูกหนึ่งพุ่นติจนว่าเจ็ดสิบสี่ปีนี้เนาะ
โอ้สูตรดับ สูตรดับเนาะสองสามแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์หนึ่งบัดนี้ก็
ศูนย์เออหนึ่ง
บัดนี้ก็เอาเคียงกันกับหนึ่งสองเนาะหรือสาม
จ้ะขึ้นขึ้นเลยขึ้นมา
สามบ่แม่ ขึ้นสองบ่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์อ๋อ ตั้งสองสองบัดนี้ก็ขวามือก็เอาสามไล่ลงมาฮอดหนึ่งบัดนี้
จ้ะฮอดสิบตัวได้ได้สิบตัวพอดีแล้วก็กลับขึ้นกลับขึ้นไป
ซ้าย จ้ะ ซ้าย ซ้ายมือก็ตั้งแต่แถวล่างขึ้นไปเนาะเออ
จ้ะ
สุดท้ายที่หนึ่งเราก็ตั้งอยู่สองแล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นไปหาสองสองเนาะแม่เนาะ
บ่บ่ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ก็ ตัวแรกก็จะได้ศูนย์สามเก้าสี่แปดห้าเจ็ดหกหกเจ็ดห้าแปดโอ้ดับทั้งสองเนาะสี่เก้า
จ้ะ
สามศูนย์สองหนึ่งนี่คือดับเนาะ
บ่ได้บอกผู้ใดเด้สูตร
ดับ โอ้สูตรนี่สูตรลับพอถึงมาเป็นจักปีแล้วแม่ พอดีละสิได้ตัดทุนเฮา
จ้ะ
สิได้ตัดทุนเฮาลงไปแน่
เห็นซื้อเลขโอ้ยซื้อถือเลขดับแล้วซั่น
อืม อ
แต่ว่าปีปีหนึ่งนี่มันสิผิดเที่ยเดียว
ื ม
คันคันมันรอกันมันผิดอยู่สองเที่ยอยู่สองเที่ยสามเที่ยอยู่
โอ้ ค่ะค่ะ
แต่ แต่บ่ถิ่มจักเที่ย
ปีหนึ่งสิมีผิดอยู่เที่ยเดียวสองเที่ยเนาะ
จ้ะ
อืมนี่คือสูตรเลขดับ
โอ้ย ข้าลงกับเขาพุ่นแล้วบ่มีผู้กล้าลง
อืม สูตรเลขดับเดี๋ยวเจ๊แดงงวดหน้าสูตรเลขดับสิว่าจั่งซี้แล้วนะสูตรเลขดับแม่สาวอ่า
จ้ะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเออบ่ลืมแล้วบ่ลืมเดี๋ยวสิเขียนไว้เลย
เออเขียนไว้
เขียนไว้เลย ตั้งสองสองตั้งออกตัวใดเก่าตัวนั้นตั้งเนาะแม่เนาะ
จ้ะเอาถ่ายเลย
อ่า อืมเอาท้ายเลย มันสิบ่ออก เพราะเลขงวดนี่คือจังว่ามาสั่น แปดห้าห้าแปดบ่มาเนาะเออเจ๊แดงกระดับแปดอยู่แล้ว
จัก บ่บ่บ่มา เออ
อืมงวดนี้แม่เคยให้มาไปฮึ ให้มาเลยเด้อเนาะ งวดนี้เลขสามตัวให้มาไปให้แปดหกหนึ่งนั่นตั้งงวดก่อนเนาะ
จ้ะ เจ็ดห้าห้าแหม
อ๋อเจ็ดห้าห้าได้เจ็ดห้าห้างวดนี้เนาะ
จ้ะกับสี่แปด
เจ็ดห้าห้าโอเคเจ็ดห้าห้ากับสี่แปด แล้วก็
มามาหลายเจ้าอยู่ในหาหาร
ล่อ ห้ามาของปูนั่นดีมากนะ
เออเจ้าหนึ่งผันว่ามาหา
ของปูทุดงให้มาหาเจ็ดห้าเออโอ้ยไม่ของของของปูสามแปดเพิ่นให้
จ้ะ
มา ของปูสามแปดเรื่อง อืม ขอบคุณหลายๆแม่
จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแม่
จ้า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 สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้ะ
จ้า
ปิดเลยแม่อยู่ใส่เนาะมองปิด <laughs> ค่ะท่านผู้ชม เลขดับแม่ ก็มี ว่าสองสองดับบ่น่าน่าจะสองสองเนาะสมมุติว่าท่านผู้ชมตั้งสองสองเนาะ Jedank สิให้เบิ่งเลยบ่ฮะ ให้เบิ่งเลยเนาะสันเนาะ ให้เบิ่งท่านผู้ชมก็จำไว้ว่า งวดต่อไป ก็ สิออกตัวใดก็เอาตัวท้ายมันตั้งแล้วก็ไล่ลงมาเนาะเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งดีกว่าค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เอา มันออกสี่สองสองเนาะสี่สองสองตั้ง ตั้งลงมาแล้วก็ตามด้วยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งมันก็ชนกับเลขสองนี่เนาะ หนึ่ง แล้วก็สองนี่หนึ่งแล้วก็สอง ให้เวียนมาทางนี้เนาะไม่ได้บ่ได้เวียนเริ่มต้นเด้อค่ะไม่ได้เวียนเริ่มต้นให้เวียนมานี่เลย หนึ่งมาประกบสองมันจะต่อสองไม่ได้เนาะก็มาถึงตรงนี้แล้วก็มาต่อสองตรงนี้เลยหนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันก็จะได้ สูตรดับอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ศูนย์สามเก้าสี่แปดห้าเจ็ดหกหกเจ็ด ห้าแปดสี่เก้าว่าเบิ้งค่ะเอา ขึ้นแคปไว้ก็ได้ค่ะ มันก็จะตัวประมาณนี้หน่อยคงจะเห็นเนาะค่ะเนาะ สองสองศูนย์สามเก้าสี่ถ้าไม่เห็นก็ฟังเอาแปดห้าเจ็ดหกหกเจ็ดห้าแปดสี่เก้าอ๋อสี่เก้าก็ทั้งสองค่ะท่านผู้ชมทั้งทั้งสี่เก้าเก้าสี่แปดห้ากับทั้งแปดห้าห้าแปดแล้วก็เจ็ดหกทั้งหกเจ็ดเป็นสูตรดับ ที่ไม่เคยผิดมาเพิ่งจะบอกไม่เคยบอกใครเลย สิบยี่สิบปีตามตัวนี้มาตลอดเลยเพิ่นว่า สองหนึ่งสามศูนย์สี่เก้า นี่แหละคือสูตรดับ เนาะค่ะ สูตรดับ ดับบน ดับบนหรือล่างเนาะบัดนี้คือบ่ได้ถามเพิ่นเนาะ น่าจะเป็นบนนะนี่นะเพราะว่าสองสองมาตั้งเนี่ย เพราะว่าต้องถามเพิ่นอีกที่หนึ่งกันค่ะ ถามเพิ่นอีกที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงเอานี่ข้องหน้าข้องตา บนหรือล่าง ของบ่ว่ามันหยังฉีดยากันยุง เลยกันไผ่ที่อยู่ในบ้าน <laughs> ฉีดยากันยุงเหม็น ยางหอมๆมันก็บ่ซื้อมา ซื้อมาแต่ยางมันเหม็น เอารับแม่แม่หรือขึ้นรถแล้วถามอีกคำหนึ่งค่ะถามอีกคำหนึ่ง ว่าสูตรนี้บนหรือล่าง หรือท่านผู้ชมว่าได้ยินบ่ว่าบนหรือว่าล่าง รับแน่แม่จ๋า รับหน่อยค่ะคุณแม่ รับแน่แม่รับแน่ถามคำเดียวสูตรนี้มันบนหรือดับบนหรือดับล่าง ถามคำเดียวค่ะคุณแม่เพิ่นก็สิยากขึ้นรถก็สิยากจกโทรศัพท์แล้วสืบเนาะ โอ้เจ๊แดงเป็นพื้นขั้นไปหาหมอสองรอบแล้วยังบ่เซา กินยาใส่ยาหยังเนาะค่ะเนาะ ทั้งกินก็บ่ไหวบ่รับสาย น่าสิดับบนค่ะท่านผู้ชมนะโทรบ่รับสายเพราะว่าเพิ่นเอาสองสองสี่สองสองมาตั้งแหมสองสองมาตั้งมันก็น่าสิเป็นบนเนาะค่ะเนาะคิดว่านะ <laughs> ต้องเป็นบนแน่นอนค่ะดับบนสุดดับบนของคุณแม่นี่แหละ เนาะเคยคุยกันอยู่เทียนึงเจ๊แดงก็ลืมไปเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางนะค่ะเด้อ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อซื้อก็ต้องระมัดระวังด้วยเงินของท่านในกระเป๋าซื้อตามกำลังตัวเองอย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เป็นที่เดือดร้อนของตนเองและผู้อื่นเนาะค่ะซื้อหลายก็เดือดร้อนเจ้าของ เนาะค่ะไม่ได้เดือดร้อนผู้อื่นแต่ว่าเดือดร้อนผู้อื่นนี่ก็มีเดือดร้อนเจ้าของเจ้าของไม่มีเงินละ <coughs> ก็ไปหายืมเพิ่นมันก็เดือดร้อนเพิ่นค่ะท่านผู้ชมบางที่เพิ่นก็บ่อยากให้เฮายืมเนาะเงินในกระเป๋าเพิ่นเขาเจ้าก็บ่อยากให้ออกถึงสิเอาดอกเขาเจ้าก็บ่เอาญาติมันบาป <coughs> แต่ผู้จ่ายดอกก็เพิ่นก็ทำมาหากินของเพิ่นเนาะมี ปัญญาเป็นคนละอย่างก็อย่าว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้เนาะคันเพิ่นให้ก็ถือเป็นบุญคุณเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยร่ำรวย ไปด้วยกันนะคะงวดหน้างวดวันที่หนึ่งสำหรับหวยพ่อสีจะให้ดอลลาร์ไปเอาค่ะท่านผู้ชมให้ดอลลาร์ไปตามให้บ่ายนี้นะคะวันนี้เลย งวดก่อนเพิ่นกับเข่าหนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หวย หวยพ่อพรมันดุงเนาะค่ะ ก็จะนำมาให้วันที่ยี่สิบห้าด้วยค่ะ คุยกันกับเพิ่นแล้วนัดเพิ่นแล้วเพิ่นว่ายี่สิบห้าจังไป เพราะว่า เพิ่นยังรอกันกล่องอีกที่หนึ่งรอเลขมาอีกชุดสองชุดเนาะค่ะ รอมากันกองพิจารณาเพื่อท่านจะบ่ได้ผิดหวังงวดก่อนกับผิดหวังเป็นแถบๆงวดนี้รับรองว่าบ่ดังเด็ดขาดบ่ลั่งบ่ดังแน่นอนเนาะหาซื้อได้เลยค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รอวันที่ยี่สิบห้านะคะหวยพ่อพรคนถามมาหลายนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย